สวัสดีครับสำหรับวันนี้ จะมาแนะนำวิธีการ เข้าไปใช้งานหรือว่าเข้าไปทำแบบ ทดสอบหรือทำใบงานนะครับ ซึ่งจะขอยกตัวอย่างในส่วนของห้องเรียนครูยอดชั้นป .4 ถึงป .6 นะครับเมื่อนักเรียนได้ เข้ามายังกลุ่ม Facebook ของเราแล้วนะครับ เราก็ไปที่ หน้าแรกนะครับ หรือว่า ปุ่มแนะนำนะครับเมนูแนะนำตรงนี้ ซึ่งจะปรากฏ นี่นะครับแบบทดสอบ อยู่ในหน้าแรกเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบทดสอบของ ชั้นป .4 นะครับป .5 ป .6 นะครับ ขอเป็นใบงานนะครับขออภัย เป็นใบงาน ในส่วนของป .4 เป็นใบงานหน่วยที่3นะครับ เรื่องวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ ตรงนี้เวลาเราเข้าไปทำนะครับใบงานเราก็กดคลิกตรงนี้ครับ ตรงลิงก์ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนป .5 ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรงข้อความว่าคลิกแล้วก็ขยับ มากดตรงที่เป็น ตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับกดเข้าไป เดี๋ยวคุณครูจะลองกดเข้าไปยังป .5 นะครับ วิธีการใช้งานเราเข้าไปก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นใบงานวิชาการงานอาชีพหน่วยที่ 4 เรื่อง การซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านชั้นป .5 นะครับ เราก็ใส่ชื่อตรงนี้คำนำหน้านามก็คือเด็กหญิงเด็กชาย นายนางสาวนะครับเราก็เติมลงไป เลขที่ใส่เลขที่ของเราไป ก็ตอบคำถามเลยครับข้อ1อุปกรณ์ของใช้ในบ้านที่เคยชำรุด ของใช้ในบ้านนะครับ อาจจะเป็นงานเกษตรงานครัว อะไรก็ว่ากันไปนะครับอุปกรณ์ของใช้ในบ้าน มีลักษณะการชำรุดอย่างไรนะครับลักษณะการชำรุดนะครับเราก็เติมลงไป ข้อ 3 การซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ดังกล่าวต้องใช้อุปกรณ์และเครื่องมืออะไรบ้าง หมายถึงว่าเราจะซ่อม อุปกรณ์ที่ชำรุดเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเราก็เขียนลงไปเลยนะครับพิมพ์ข้อความลงไป ข้อ 4 การซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ดังกล่าวมีวิธีการอย่างไร อันนี้ระบุวิธีการซ่อมลงไปเลยครับ เขียนไล่เรียงเป็นข้อๆก็ได้นะครับ ข้อ 5 เมื่อได้รับการซ่อมแซม อุปกรณ์ของใช้ดังกล่าวมีลักษณะอย่างไรนะครับ ซ่อมไปแล้วใช้งานได้ดีหรือไม่ อะไรยังไงก็เติมลงไปเลยนะครับข้อ 6 นักเรียนคิดว่าการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ต่างๆมีประโยชน์อย่างไร ตรงนี้นะครับก็เติมลงไปได้ เมื่อตอบครบทั้ง 6 ข้อแล้วนะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้ครับ ปุ่มส่ง ใบงาน ของชั้นป .5 ก็จะถูกส่ง เข้าไปยังระบบที่ครูได้ตั้งค่าเอาไว้เรียบร้อยนะครับ ครูก็จะได้รับงานของเราแล้วก็จะตรวจงาน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการส่งใบงานนะครับ ในส่วนของมัธยมก็เช่นเดียวกันนะครับม.1 ม.2 ม.3 นะครับ เราเข้าไปที่กลุ่มก็คลิก ทำแบบทดสอบเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือวิธีการทำใบงานของนักเรียน นะครับ